จะไปดูจะไปดูอะไรหมูหมูเด้งเหรอ หมูด้วง อันนี้มันเป็นหมูด้วง หมูด้วง รถติดนี่เห็นป่ะนี่บ่ได้ไปยักเทียนี่เห็นป่ะนี่ คนเต็มอยู่
ด้วงนะครับเฉพาะน้องหมูด้วงนะครับ เดินตรงไปตรงสแลนสีเขียวแล้วเลี้ยวซ้ายนะครับ เดินเลาะสันอ่างไปนะครับ เดินไปประมาณ ห้าร้อย เมตรนะครับ สามารถไปดูน้องหมูด้วงได้นะครับ แต่ท่านจะไม่สามารถขึ้นรถรางได้นะครับ
คนเยอะ งาง ห้าร้อยเมตรไปเบิ่งหมูด้วง
ไปเลี้ยวซ้ายตรงไปเลย
เดินครับ เราจะเดิน ห้าร้อยเมตรไปเบิ่งหมูด้วง ไปฮอดแล้ว หมูด้วงคนเยอะ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวคน คนหลายบ่ได้เบิ่งหรอก ไปเบิ่งแตะลูก